สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกหนึ่งดาบ หกไม้เท้านะคะ เจ็ดดาบ สี่ถ้วย แซง Page of Cups หนึ่งเหรียญนะคะ อัศวินไม้เท้า Devil อ่า แล้วก็ใบสุดท้าย Emperor นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ เป็นพลังงานของชัยชนะ ความสำเร็จ การตัดสินใจ หรือนะคะ การที่คุณนะกล้าที่จะเผชิญกับความจริง เผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะ ถ้าเรามีความกล้าหาญที่จะจัดการนะอุปสรรคปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ ก็จะทำให้คุณได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หากคุณมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะกำลังเจอเจอกับเรื่องเลวร้ายนะสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ก็ขอให้กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นนะคะ เคลียร์ให้มันจบสิ้นไปซะนะอย่าหนีปัญหาถ้ายิ่งหนีมันอาจจะยิ่งคาราคาซังยุ่งเหยิงกันไปใหญ่นะคะนะถ้าเรายังยังไม่สามารถเคลียร์ปัญหาเก่าได้ ชีวิตมันจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็คงจะยากนะหรือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเราอาจจะเจออุปสรรคนะการปัญหาเรื่องงานเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งเบื่อปัญหามีไว้ให้แก้ไขนะคะ ก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะเรียนรู้กับปัญหาปรับปรุงแก้ไข ก็จะทำให้เราสามารถเคลียร์นะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบสิ้นได้นะคะ จนทำให้ เราอยู่เหนือปัญหานะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะแล้วก็อย่าให้ความกลัวนะมากีดกั้นความสำเร็จของเราได้จะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างมันอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญใช้ความอดทนใช้ความเพียรพยายามนะก็จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จมาครอบครองได้นะคะความใจสู้ของคุณนี่แหละที่จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะนำพาคุณไปคว้าชัยชนะไปคว้าความสำเร็จมาสู่ตัวคุณได้ถ้าชีวิตของคุณต้องแข่งขันเรื่องของอย่างเช่นการสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนหรือเรื่องของการประกวดผลงานแข่งขันกีฬาต่างๆนะคะถ้าเราไม่ฝึกซ้อมนะไม่เตรียมตัวมาให้ดีคงจะได้รับชัยชนะยากนะคะแต่ถ้าเรานะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเตรียมตัวมาอย่างดีพร้อมเลยนะชัยชนะก็จะเป็นของคุณได้นะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนต้องคิดต้องตัดสินใจหรือต้องเด็ดขาดกับสิ่งที่ทำมากขึ้นนะถ้าคุณมีเป้าหมายในเรื่องใดก็ตามนะคะก็ขอให้มุ่งมั่นกับเป้าหมายนั้นถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรวางแผนอย่างไรนะก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ปลายทางเสมอนะคะแล้วก็อะไรที่เราเคยกลัวนะในอดีตมันอาจจะไม่ได้ดูแย่อย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายนะคะพอมันเกิดขึ้นจริงอ่ะมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดเอาไว้อาจจะ ดีเกินคาดดีเกินความคาดหมายก็ได้ก็อย่าเพิ่งกลัวกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงแล้วก็อย่าไปใส่ใจกับความคิดลบของคนอื่นหรือคำพูดดูถูกดูแคลนต่างๆที่มันจะทำให้เรา สูญเสียความมั่นใจนะคะจงมั่นใจนะในความสามารถของเรามั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็อย่ากดดันตัวเองนะใครจะกดดันเรานี่ช่างเขานะคะเราอย่ากดดันตัวเองเพราะว่าความกดดันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราทำผลงานออกมาไม่ดีจริงๆแล้วเราอาจจะทำได้ดีกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะคะแต่ก็ทำสิ่งใดนั้นทำเต็มที่สุดความสามารถนะไม่ว่าผลงานมันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็อย่างน้อยๆมันก็เราทำเต็มที่ของเราแล้วนะไม่มีอะไรจะมานึกเสียใจภายหลังนะคะแล้วก็เป็นพลังงานนะของชัยชนะด้วยนะคะไพ่หกไม้เท้านะหากก่อนหน้านี้คุณมีความขยันนะคะทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองอมีความเพียรพยายามตั้งใจเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถคว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้แม้ว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนะคะขอให้ใจเย็นๆนะไม่ใช่ว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะทำวันสองวันเดือนสองเดือนเลิกละนะเรายังไม่รู้เลยว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะอาจจะแบบใจไม่สู้นะท้อหมดพลังไม่มีกำลังใจนะคะคือต้องปลุกพลังในตัวเองให้มากๆให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะกำลังใจที่ดีที่สุดอะมันก็ต้อง เริ่มต้นมาจากตัวของเราก่อนนะถ้าใจเราไม่สู้นะมันก็คงจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ยากนะคะก็ขอให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะหรือบางท่านอาจจะได้กำลังใจจากคนในครอบครัวก็ได้นะที่คอย support เป็นกำลังใจให้คุณอยู่เคียงข้างคุณเสมอเวลาที่คุณรู้สึกหมดพลังใจลองไปเติมพลังใจกับครอบครัวของคุณก็ได้นะคะก็จะได้รับกำลังใจที่ดีนะคะบางทีกำลังใจเพียงคำไม่กี่ประโยคอ่ะมันสามารถจะปลุกพลังใจทำให้เรามีแรงฮึดสู้มี passion อะไรใหม่ๆมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่ทำให้เรากล้าที่จะต่อสู้นะมีความกล้าหาญมากขึ้นก็จะนำพาคุณไปคว้าชัยชนะคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้นะคะแล้วก็อย่าให้ความเบื่อหน่ายนะความท้อมาเป็นอุปสรรคนะกับตัวเราด้วยบางทีถ้าเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดูนานเกินไปหรือจริงจังกับมันเกินไปมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายได้นะคะอะอย่างเช่นถ้าเราอยู่กับการทำงานมากเกินมันก็อาจจะหมดไฟไปซะเด้อๆก็ได้ลองเอาตัวเองไปเที่ยวบ้างนะคะไปอยู่กับสังคมใหม่ๆทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้นนะคะมันเหมือนทำให้เราแบบตื่นเต้นนะมีความกระตือรือร้นกับสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมันเหมือนได้ challenge ความรู้ความสามารถของตัวเราก็จะทำให้เรามีความตื่นเต้นมีชีวิตชีวากับการใช้ชีวิตมากขึ้นอาจจะได้เจอ passion ใหม่ๆแรงบันดาลใจดีๆที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญในการที่จะกลับมาทำงานนะทำให้ผลงานออกมาดีเกินคาดเกินความคาดหมายก็ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะไปเที่ยวแนวธรรมธรรมชาติทะเลภูเขานะให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาจิตใจพอเรารู้สึกสมองโล่งโปร่งสบายมีความสบายอกสบายใจอยู่ในที่ที่เรามีความสุขก็อาจจะทำให้เรามีความคิดอะไรดีๆหรือมีอะไรที่แบบฉุดให้คุณได้คิดในบางเรื่องปัญหาที่เคยติดขัดหรือเราคิดไม่ออกเราอาจจะคิดออกในตอนนั้นก็ได้นะคะมันเหมือนกับว่าสติมาปัญญาเกิดก็จะทำให้เราเหมือนมีสติปัญญาที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยทำให้อพอสมองมันปลอดโปร่งโล่งสบายมันก็จะมีความคิดอะไรดีๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานั้นได้นะคะก็ลองทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้นก็จะทำให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆโอกาสที่ดีที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็การที่คุณจะเข้าสังคมหรือคบกับใครรู้จักกับใครอาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะมีไพ่เจ็ดดาบด้วยอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปนะแม้ว่าจะเป็นคนที่คุณไว้ใจคนที่ดีกับคุณนะคะเราก็อย่าเชื่อใจนะอย่างสนิทใจ บางทีความลับของเราถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินเงินทองทองก็อย่าเปิดเผยให้คนอื่นรู้มากเกินไป เพราะอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะคะ อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร หรืออย่าไปสร้างหนี้อะไรที่มันใหญ่เกินตัว มันอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้ หรือการที่เรา เดินทางออกไปข้างนอกนะคะ ก็อย่าพกของมีค่าออกไป เพราะว่าอาจจะไปหลงลืมในที่ต่างๆ หรือไม่จะมีเรื่องของมิจฉาชีพด้วยนะคะ ต้องระมัดระวัง หรือการจะลงทุนอะไรนั้นนะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะ ใครมาชักชวนลงทุนในสิ่งต่างๆ เราต้องศึกษาหาข้อมูลด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ อย่าให้ความโลภมาครอบงำ จนทำให้เราขาดสตินะคะ บางทีพอเราได้ยินอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อ ต้องเอ๊ะไว้ก่อนนะ ต้องขี้สงสัยเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ลองไป หาข้อมูลตรวจสอบให้ดีก่อน หรือไม่ก็ไปปรึกษากับผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยได้ บางทีใจร้อนเกินไป มันอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้ ก็ขอให้ใจเย็นๆ แล้วก็ใช้สติให้มากๆนะคะ ก็จะนำพาคุณให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดี แล้วก็จะเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จุดเปลี่ยนสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือโอกาสดีๆ โอกาสครั้งใหญ่ที่จะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาเรานะคะ เหมือนคุณได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของการทำงานก็ได้นะ ถ้ามีโอกาสดีๆ ถูกหยิบยื่นเข้ามาขอให้ตอบรับโอกาสที่ดีนั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นโอกาสที่นำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในการทำงาน โอกาสใหม่ๆ เรื่องของการทำธุรกิจ หรือโอกาสในการสร้างเงินที่มีมากขึ้นก็ได้นะคะ เนี่ยมีโอกาสคว้าเงินก้อนโตด้วยนะ ที่มัน มาจากการลงมือทำ มาจากการแสวงหา มาจากความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณ เราทำให้เต็มที่สุดความสามารถให้สมกับที่โอกาสทองที่เราได้รับนะคะ ที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญนะ ที่จะพลิกผันชีวิตคุณให้ดีขึ้น เราเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะ เป็นเศรษฐีได้ในไม่ช้าด้วยนะ ด้วยโอกาสที่ถูกหยิบยื่นเข้ามา ซึ่งมันจะทำให้เราได้ดิบได้ดีแบบเหนือความคาดหมายเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วย การเดินทาง การขยับขยาย การทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญ ที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ อาจจะต้องไปพบลูกค้า ไปเสนองานดีลงาน ประมูลงานอะไรไว้นะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ เหมือนโชคชะตาความสำเร็จกำลังเข้าข้างคุณแล้ว เพียงแต่ว่าเราต้อง แอคทีฟตัวเองหน่อยนะ ต้องไขว่คว้าโอกาสให้มันเป็นของเรา แล้วก็ทำโอกาสนั้นให้ดีให้มากๆเข้าไว้นะคะ รวมถึงถ้าคุณจะขยับขยายในเรื่องอะไรอย่างเช่นถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจที่อยากจะขยายกิจการให้ใหญ่โตอาจจะเพิ่มสาขาเพิ่มจำนวนพนักงานเพิ่มจำนวนสินค้าใดๆก็ตามนะคะก็ขอให้ขยับขยายแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปใจร้อนอย่าไปทุ่มอะไรแบบสุดตัวนะใช้เงินลงทุนสูงเดี๋ยวมันอาจจะเกิดความเสี่ยงสูงก็ได้นะคะก็ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้อ่าแล้วก็เป็นดวงชะตานะคะที่จะได้รับนะคะความช่วยเหลือความเอาใจใส่ที่ดีมากๆอ่ารวมถึงมีโอกาสได้รู้จักกับคนใหญ่คนโตคนที่ช่วยเหลือคุณได้หรือเป็นคนที่ปกป้องคุณก็ได้นะคะมีดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จด้วยหากคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะไปขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอยากให้คุณลองพยายามนะทำสิ่งนั้นด้วยตัวของคุณก่อนนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณก็จะอวยพรให้คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างราบรื่นมากขึ้นเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีโชคชะตาก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะอย่างที่ใจคุณปรารถนาได้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ